สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูซุปกิมจิค่ะ อย่างแรกที่ก้อยใส่นะคะก็คือกิมจิค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็จะใส่ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ ให้พวกผักเนี่ยนิ่มอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ วันนี้ก้อยใช้โชยุค่ะ พริกเกาหลีก้อยก็จะใส่เพิ่มไปสักนิดหนึ่งค่ะ ที่บ้านจะเป็นแบบหยาบ จากนั้นก้อยก็จะใส่เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ก็จะเป็นเต้าหู้นิ่มญี่ปุ่นนะคะ ก้อยจะหั่นเป็นแนวยาวๆ รอให้เขาเข้าเนื้ออีกสักนิดหนึ่งนะคะสุดท้ายก้อยจะใส่ไข่ จากนั้นจะปิดไฟทันทีนะคะ ปิดฝาหม้อไว้นะคะ ไข่เขาก็จะสุกแบบเหมือนไข่ออนเซ็นพอดีพอดีค่ะ เรามาดูไข่ ใส่งาขาวนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ